พิ่นก็ว่าเพิ่นรออะ
เป็นพานโรงนะฮะ
ได้ไหมได้ไหมพักได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่
ได้ไหมได้ไหมตั้ง
เซ็นเตอร์สองถึงสอง
นี่นะพี่น้อง
ตั้งชอบอะไรตั้ง
เราจะพามาดูกันนะครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ท้ายสท้ายสารคดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ในช่วงสัมผัสนะสัมผัส
หืม
สัมภาษณ์มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
หน้าไหนนี่ หน้าไหน
เอ้านี่มึงต้องถามเพื่อนว่าชอบอะไรดิตั้งชอบอะไร
นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะทำตรงนี้นะครับ ไปไปในการเรียนออกแบบภายในนะครับ ของวิชาออกแบบภายในสถาปัตย์หนึ่งนะครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมน่ะ
นี่นะครับ ที่เห็นก็คืออ่า นี่นะครับ นี่คือเสาเอ็นนะครับ นี่คือวงกบนะครับ นี่คืออ่าที่ล็อกประตูนะฮะนี่ก็คือกำแพงนะครับ นี่ก็คือเส้นฉาบนะครับ อันนี้คืออิฐนะฮะอิฐอิฐอิฐนี่คือการลบนะครับ
อันนี้ดำขาว
สสวัสดี FC นะครับ
แบบว่าเลยเก่าแบบว่าเลยเก่า
เอาลงมิดหมอแคน นี่นะครับ
เล่นเล่นอันนี้ไอ้ที่กระโดด
นี่นี่นะครับบ่ได้เรียกดีมานั่งวัด
นัดชอบอะไรนัดชอบอะไร
อันนี้นี่ที่มันกระโดด
นัดชอบอะไร
น่าชอบนะฮะ
กระโดดอ่ะ
นัดชอบห
อะไร
นี่คือ
ที่โยนหินไปแล้วมันกระโดดกระโดดอ่ะ
นี่ นี่คือดารานะครับ
เล่นเล่นบักสร้างบ้านเล่นบักสร้างบ้านนะอียังบัดไปเรื่อยละเอ้ยเจ้าทำไม
อืม
อะไรว่าเขาเรียกว่าซองจดหมายบอก
เร็วจัง ส่งจะไปที่อะไรบ้านที่เรียกของบ้าน
นี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่พัก อันนี้ก็จะเป็นที่พักเราเรา
นี่คือท่านอาจารย์ผู้สอนนะครับผม
มัน เราก็จะโยน
ำฮัลโหล
มันก็จะโยนหมากก้อนหินปุ๊บแล้วก็จะแล้วก็จะขยิงไป
ฮอย
ลงช่องดังแล้วโคมิดหมอแกนเลยนะ
อะไรนะคะ
ลงช่องมิดหมอแกนเลย
ก็ดี
พี่หมอแคนแฟนหมอลำ
วันนี้สี่ทุ่มนะคะ ไม่เสร็จไม่ปล่อย
จริงจริงๆผู้กระเว้าคักเนาะจ้า
คู่กับว่าครั้งนะจ๊ะ อย่าหา
นี่วัดนะครับ ดูแบบ
ทำอะไร
อุ้ยทำไมเงียบจัง เฮ้ยทำไมวันนี้แผนกเงียบเร็วจังวะ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ ลองเฉลยแม่มาซิ มีใครที่เวลาเขียนแบบแล้ว ก่อนหน้านี้เคยสงสัยแล้วงงไหม
ใครอยู่ฟังนะ
สงสัยตรงไหนงงตรงไหนถามเลย เพราะตอนนี้ครูให้เขียนสเกลหนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าประตูหนูสงสัยหนูเดินไปดูประตูห้องน้ำได้เลย มันคือการเขียนรูปตัดจากด้านบนลงไปนึกออกใช่ไหมฮะอ่า
ที่เกิดเหตุ
ใช่เขาเรียกว่ามุมมองจากด้าน top view เพราะเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะเขียนเหมือนลักษณะแบบ
มองลงไป
ถูกต้องใช่
รูปสัตว์อย่างนี้
ยากตรงไหนนี่
ตั้ง
เรียกว่า เรียกว่าหน่อย เองคอยแทนเจ้าหน่อยทำให้มันตรงนะ
อะไร อะไร
เนี่ยเปิดดูมึงเนี่ย